เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรากลับมาอยู่กับ Dragon Ball Infinite History กันบ้างดีกว่านะครับก็ด่านนี้เป็นด่านที่ 29 นะครับผมที่จะต้องจัดตัวละครนะครับที่แน่นอนว่ามีเงื่อนไขแต่ผมบอกเลยว่าเงื่อนไข ไม่ได้ยากเย็นขนาดนั้นนะครับที่ผมไปดูของเซิร์ฟ global มาเนี่ยแม่งเซิร์ฟ ญี่ปุ่นแปลไม่ทันนะครับก็เจอกับพวกซูเปอร์ไซย่าแน่นอนนะครับตัวละครที่ด่าน 29 อย่างที่เราเห็นเลยเป็นไงก็หลายตัวนะหลาย phase ก็เงื่อนไขคือ ซูเปอร์ไซย่า3ตัว Gifted Warrior 3ตัวแล้วก็จัดการให้ได้ภายใน 14 turn นะครับคุณก็จะได้รับเพชรไปเลยจุกๆนะครับน่าจะเกือบ 30 เม็ดได้ถ้าผมจำไม่ผิดนะเยอะอยู่นะเนี่ยถ้าเกิดคุณตามที่ผมบอกคุณก็จะได้ไปเลยนะครับเพราะถ้าเกิดผมไม่ได้มีแปลอะไรผิดพลาดนะก็มาเดี๋ยวลุยเลยนะครับทีมที่ผมใช้ก็เหมือนเดิมครับหน้าตา <laughs> คือหน้าตาต้องบอกว่าหน้าตาไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ต่างจากเดิมมากมายนะครับเพราะว่าทีมนี้มันค่อนข้างสมบูรณ์นะครับก็คือเนี่ยเบจิต้า1ตัวและซูเปอร์ไซย่า Gifted แล้วก็ โบลี่แล้วก็ป่าเบล่างนี้ ก็เป็นในส่วนของอยู่ใน cat นะครับผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะก็เอ้ยเราเปิดได้ตั้งนานแล้วแต่เรายังไม่มี โอกาสได้ใช้นะครับก็เลยลองว่าวะไหนๆมันก็มาแล้วอ่ะเราก็ใช้มันสักหน่อยดีกว่านะครับผมมันจะได้แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรมีงานได้ใช้บ้างเพราะว่าต้องบอกตรงเลยว่าไม่มีงานได้ใช้เลยครับให้ตายเถิดนะครับผมก็มาเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับก็ด่านไม่น่าจะยากมากนะครับผม14 turn ไป let's go นี่น่าจะเอาดาวลุ้งของเพื่อนมานะไม่ละหรอก ผ่านอยู่แล้วครับไปเราปิดหมดเลยนะเราต้องการแบบ speed นะ ลุย14 turn ครับ โอ้แล้วเจอโกคูด้วย ผมบอกเลยเจอโกคูแบบนี้หมายความว่า โกคู เสียใจนะที่แบบนายต้องเป็นเหยื่อ นายต้องเป็นเหยื่อวะ มาถึงโกคูก็ใส่แล้วก่อนเลยครับเกินไปแล้ว <laughs> โอ้โหโลเวอร์ไว้4.9 ล้านป่าไม่บอกชอบนักเจอศัตรูที่ชื่อโกคูเนี่ยชอบนัก แสกไปสแต็กไป โหแค่โดนป่าเบตัวเดียวก็จบแล้วมั้ง <laughs> ป่าเบบอกแค่ผมคนเดียวก็จบแล้วครับ โอ้โหโคตรโหดโคตรเถื่อนโคตรอันตราย เฮ้ยตัวใหม่มาว่ะ โอ้แต่ไม่ได้ว่ะเราต้อง stack ว่ะตัวใหม่อย่าพึ่งแล้วกันนะเก็บไว้โชว์คนอื่นแล้วกัน มาเราต้องทำกับเวลาครับ ต้องเล่นกับเวลานะด่านนี้ มาโอ้4,800,000โคตรแรง ชิวๆครับชิวๆแตกไปเรื่อย โคตรชอบเลย <laughs> สแต็กรัวๆ ตายเลย What the <laughs> ไม่อ่ะเดี๋ยวป่าเบไม่ได้ stack <laughs> ให้ป่าเบ stack กันนะ โอ้ลิงก์กับป่าเบนั่นคือดีที่สุดครับผมไปครับ เราต้องเอาป่าเบเรา stack ให้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้ครับ ไปเยี่ยมกันไป เดี๋ยวเธอหน้าเราอาจจะต้องแปลงร่างแล้วนะครับ ไปป่าเบปิดเกม ทุกวันนี้ผมแทบไม่ได้แตะโกฮังบีทเลยนะ <laughs> การมาของป่าเบคือมันพอแล้วจริงๆว่ะ คือโกฮังบีทมันเก่งเกินไปเพื่อน เอามันมาแล้วแบบมันผ่านอ่ะ ก็บอกว่าจัดป่าเบคือยังไงก็ผ่าน ไปโกจิต้าแปลงร่างไป โกจิต้าแปลงร่างไป ไปมา ไป โคตรแรง เฮ้ย one turn kill ปะเนี่ยเฮ้ยเพิ่งเห็นเท่าไหร่วะ <laughs> ล้านตี <laughs> เพิ่งเห็นเบจิต้าตัวนี้ เฮ้ยโดนเลยเหรอ ฉันมีการ์ดนะครับมีการ์ดแล้วรู้สึกจะมีการ์ดออยแท็กนะ มีการ์ดโว้ย ตัวนี้มีการ์ดนะครับ ปิดเกมโกจิต้า มา แปลงร่างเลยดีวะแปลงเพื่อไปจบไป ไปให้มันจบไป <laughs> ไปให้มันจบไป มันจบไป โกเทนก็โกเทนเนอะแตกสลายหมดอะบอกเลย 14 turn ผมว่าสบายว่ะด่านเนี้ย14 turn ก็ ทีมเราไม่โหดจัด โอ้โหดิ โอ้โห ไหลเป็นน้ำเลย ทีมนี้เก่งเกินไหมครับ <laughs> ที่มันเก่งเกินไหมน่ะ ทีมเก่งเกินไหมครับโบลี่ก็ไม่ต้องแปลงหรอก โบลี่ไม่ต้องแปลงหรอกเปลือง โอ้โหมันลิงก์กันดีกว่าวะอันนี้ลิงก์กันดีกว่าครับ ไป ไป8,400,000โคตรแรง จบเกมเลยไหม โอ้โหดีนะมันใช้ทำให้ตายใส่เราตรงนี้ โอเคป่าเบเต็นโอ๊ย2,500,000โอ้โหเอาเรื่องกันนะเนี่ยตัวข้างตู้ การออยแท็กครับการออยแท็กการออยแท็ก การออยทำงาน <laughs> โบลี่เอาหน่อยเว้ย โอ้แต่เสียดายนะโบลี่ไม่ชนะ4นะครับ เราอาจจะประมาทไปนะ โบลี่เอาหน่อยลูก โอ้โบลี่คึกหน่อยโบลี่คึกหน่อย คือตอนนี้ต้องหวังพึ่งให้โบลี่คึกอย่างเดียวครับ ไม่ยังเลย อีกทีนึงโอ้โถเอ้ยเสียเวลาเลยครับ แมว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 เก็บไปเก็บไป เก็บไปเก็บไป อันนี้ก็จบเกมแล้วครับ ไป2 ล้าน ตัวท้ายมันรู้สึกจะเป็นเบจิโต้ปะ ตัวท้ายจะเป็นเบจิโต้นะฮะ ใช่ปะเอายังไม่ตัวท้ายเหรอ โอเค ยังไม่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไปดิครับ เฮ้ยมันสตันมั้ยเนี่ยอย่านะเว้ยนั่นงาจริงด้วยโอ้โหเสียเวลาจัดเลย โอ้เจอพบคนเสียเวลาหนึ่งอัตราแล้วเพื่อนเอาโอ้โห ไอตัวนี้มันสแต็กพลังโจมตีเหรอวะ มันยิ่งโดนกระตืบมันยิ่งเก่งครับ โอ้โหเสียเวลาจัดเลย ไม่ได้แล้วไม่ได้การแล้ว เอาโบลี่แบบแปลงร่างนะครับต่อไปเสียเวลาครับ โอ้โห เสียเวลาจะจัด เร็วเร็วเร็ว <laughs> เร็วเร็วเร็ว โอเค ไปเลย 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 ไม่รู้ไม่สนใจ แตกสลายไปซะ แตกสลายไปซะ โอเคโอลี่ปิดเกม 5 ล้าน ไปยังเอาไป โอเคสวย มา ต่อไปมาโอเคตัวสุดท้ายแล้วครับ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะมีเขาด้วยเหรอวะ ดูหน่อยดิ <laughs> โอ้ ร่างนี้นั่นเอง
よくも俺のブルマ
โอเค อุ้ยป่าไปเองเอาบิ๊กแบงแท็กไป โดน
を。こいつがスーパーベジータのビッグバンアタックだ。
โคตรเท่อะ <laughs> คือถ้าเราตายกูถ้าไม่ตายเท่จัด ถ้าไม่ตายเท่มาก เดี๋ยวผมอยากเห็นไอ้นี่ว่ะ อยากเห็นมันตีอ่ะไอ้ตัวเนี้ย เอา <laughs> ตายเลยปะเนี่ย อย่านะ โอ้โหเกือบแตก ตีมาตีมาอยากเห็นทำให้ตายน่ะ พอ ไม่นะไม่นะ โอเค <laughs> อยากเห็นทำให้ตายครับ อะคือ ไม่หลบอย่างนั้นน่ะเหรอ จ้วกไป โอ้โห เฮ้ย what ตายเลยเหรอ โอ้โหอะไรเนี่ย <laughs> โกจิต้า โอเคครับผมมาแก้ตัวอีกรอบหนึ่งนะครับรอบนี้ผมบอกเลยโอ้โหแล้วนะครับโบลี่จัดให้พี่แบบงามๆหน่อยเมื่อกี้ผมกลับไปอ่านมาครับ <laughs> บอสมันจะบล็อกในส่วนของหลบครับโอ้โหกูแตกเลยโกจิต้ากูแตกเลยนะฮะโอ้โห โคตรสวย <laughs> นะครับก็ก่อนจะลงนะครับก็กรุณานะครับศึกษาศัตรูให้ดีก่อนนะครับก่อนจะหน้าแหกเหมือนคนแถวนี้นะครับ โอ้โหสะเทือนใจอายอ่ะ หน้าแหกเลยนะครับโอ้โหต้องบอกแค่ว่าหน้าแหกเลยนะครับ โอ้แต่ไม่คิดว่าไอ้เนี่ยมันจะยิงแรงขนาดนั้นน่ะ ไอ้เบจิโต้ตัวเนี้ย จริงๆนะ ผมไม่คิดว่ามันจะตีแรงขนาดนั้นนะเว้ยโอ้โหมันตีแรงมากเลยอะ โกจิต้ากูกลับมาไม่เกิดเลยครับ โบลี่เอาขึ้นหน่อย โอ้โหแล้วเว้ย โอ้แต่รอบนี้ผมทำรอบได้เร็วกว่าเดิมนะ8 turn เองอะจบแล้ว8-9 turn จบแล้ว โอ้ไอเราก็จะหล่อดูถ้าไม่ตายของป๋าเบหน่อยที่ไหนได้แตกสลายเลยครับ โคตรอายเลยแม่งเอ้ย โอ้โหโกจิต้าแม่งไม่เอาอะไรเลยอ่ะผมใช้คำนี้แล้วกันนะไม่เอาอะไรเลยนะครับ โอ้โหโบลี่โซโล่จบเลยครับ ก็ถือว่าหน้าแหกโชว์ไปหนึ่งทีครับ แต่แบบ พอผมมาดูข้อมูลน่ะเบจิโต้มันตี6ละ620,000เองนะ ทำไมมันแรงจังวะ ถ้าไม่ตายเนี่ยผมมาดูอะ super attack อะ Spirit Sword Slash อะ มัน620,000เองอะมันแรงจังอะเพื่อน โอ้โหขอไอ้เพื่อนหน่อยนะ จริงๆนะผมรู้สึก แรงเกิน โกจิต้าเราขนาดนั้นเลยเหรอวะจะดูได้ว่าครบไหม โอเคครบครับโอ้โหก็เรียบร้อยครับรับเพชรฟรีๆอิ่มอร่อยไปเลยนะครับ27 เม็ดเกือบ30 เม็ดเนาะก็ <laughs> สภาพนะฮะโอ้โห แสดงว่า โกจิต้านี่ก็อย่าไปคาดหวังกับมันเยอะแล้วกันนะครับ อย่างน้อยก็ควรจะต้องยิงถ้าไม่ตายให้ได้เป็นความผิดของผมเองนะไม่ต้องไอ้นี่นะเป็นความผิดของผมเองนะที่ผมไม่ไปศึกษาด่านให้มันแบบดีอ่ะแต่เราก็ไม่คิดไงว่ามันจะแรงขนาดนี้ <laughs> จริงๆนะผมก็ไม่คิดว่ามันจะแรงขนาดนี้แสดงว่าผมน่าจะประเมินโกจิต้าเก่งเกินไปนะครับจริงๆอาจจะไม่เท่าไหร่ขนาดนั้นก็ได้ขนาดโบลี่ยังโดนไปหลายหมื่นเลยเมื่อกี้แล้วก็ <laughs> เศร้าใจนะครับผมก็โอเคประมาณนี้แล้วกันเนะก็อย่าลืมไปทำกันล่ะตั้ง27 เม็ดนะให้มาค่อนข้างเยอะด่านก็ <laughs> ด่านไม่ยากนะครับอย่าประมาทไปผมแล้วกันเนาะบางคนที่แบบมาดูนะจะได้ทำการบ้านไปในตัวด้วยว่า อย่าลืมเอาไอเทมหรืออะไรไปสักอย่างหนึ่งเพราะว่าบอสมันบล็อกหลบนะครับย้ำ <laughs> บอสมันบล็อกหลบนะครับผมประมาณนี้นะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม